เอ้อ อยู่ทางไหนเนาะนี่เนาะ โอ้ ว้าย มันไปทางไหนเนาะอีเฒ่านี่เนาะ ให้มาหาแนวอยู่แนวกินซ้ำนี่มันขึ้นมัดคักกระดอกกระเดียแต่มันไปจังไดของมัน เอ้า
โอ้ยก็มาหาอยู่หากินยากคักแท้เนาะ บักหอยก็หายาก ก็มาทุกข์มายากคักแท้เนาะ หากินแนวใดเนาะ โอ้ ฟ้าวตายเด้ออีเฒ่าเอ้ย นี่ก็สิปีใหม่แล้ว จักสิมีผู้มาหาแม่จักคนบ่บุ เงินทองก็ยังหายาก มีผู้ส่งให้กินซ้ำบ่เนาะ แฮ่งเฒ่าก็แฮ่งคิด แม่ธรณีเอ้ยช่วยลูกแหน่เด้อ ปลื้มก็จักสิมาหาบ่บุ คิดฮอดหลานกู เหลือใจเด้
เออ มานั่งอยู่นี่ตัวนี้ ให้มาหาอยู่หากินจังไดค่อยออกมา เอ้าเป็นหยังล่ะบัดนี้ ฮะ
คิดฮอดลูก
เออมันนั่งโศกนั่งเศร้าอีหยัง กระดอกกระเดี่ย ไปคืดฮอดมันเฮ็ดหยัง
ปีใหม่เหรอ
ปีใหม่เป็นเจ้าเจื้อบ่ได้บ่ปีใหม่ปี
ลูก
ผ่านๆมาน่ะนะ มันมายามใดน่ะร้านค้าน่ะนะเจ้าไปใส่หนี้เขาเหมือดไป แล้วเข่าทั้งเล่าเฮาน่ะมันเป็นจังได มันมาแต่ละเที่ยวน่ะอัน ให้เอาให้เอาให้เอา พูน ดากรถปิกอัพมันจอกอจอกอมันเอาไป
เฒ่าห่านี่คนเห็นกำลังคิดฮอดหลาน
เอา กระตงกระตาบ่นี่คือบ่เอาไป
เอามานำเลย
ว้าย โอ้ยยากน้ำกูอีกแล้วเนาะ ห้าผัวสิ้นอย่างเอ้ย แนวหาอยู่หากินเจ้าของก็บ่ฮู้จักเก็บจักเมียนบัดนี้มายากน้ำกูบ่มาน้ำนี่ล่ะบัดนี้ เอ้ย